โอเคค่ะทุกคน เพื่อนๆคะวันนี้พี่พาทำ สามจานนะคะสามจานให้ ทำสเต็ก ทำสเต็กให้น้องนิกกี้นะคะ กับมัดมัด potato แต่เนื้อเนี่ยพี่พาไม่มั่นใจว่าเนื้อเนี่ยจะ นี่นะคะพี่พาเลยหั่นเป็นสไลด์เป็นเล็กๆให้น้องนะคะ เอ่อแล้วเนื้อเนี่ยมันจะติดมันถ้าเนื้อติดมันน้องนิกกี้เจอเจอไปชิ้นหนึ่งน้องจะไม่แตะเลยนะคะ จะน้องนิกกี้เนี่ยจะ เจอกระดูกหรือว่าเจอมันนะคะ พี่พาก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไร แกบอกว่าแกกลัวติดคอนะคะก็บอกว่าไม่มันไม่ติดง่ายๆขนาดนั้น แกไปดูวิดีโอคน ที่เขาเขาทานอาหารแล้วติดคอนะคะแกกลัวค่ะ นี่นะคะพี่พาก็แต่ ที่ทำอาหารของพี่พานะคะทำไปเรื่อยๆ ทำไป ทำไปเก็บจานล้างไปด้วยถ้าไม่เก็บล้างก็เดี๋ยวลูกชายกับคุณพ่อเขาก็มาล้างนะคะแต่ ถ้ามัน มันไม่มากนะคะมัน เล็กๆคือเราทำไปเก็บไปเนี่ยมันจะมันจะเสร็จเร็วมากค่ะทุกคน ส่วนพระเอกของเรื่องนะคะพระเอกของเรื่องก็คือนี่ได้แล้วนะคะ ได้พี่พาวันนี้พี่พาไม่ทำอะไร มากมายนะคะเอ่อก็ มีข้าวโพดอ่อนแล้วก็ เนื้อนะคะเนื้อพี่พาเอาไปดาดในกระทะนะคะไม่ได้ไม่ได้อบเหมือนทุกครั้งนะคะ เอ่อแล้วพี่พาก็จะมีมันฝรั่ง มันฝรั่งนี่สำคัญนะคะ มันฝรั่งใส่ ใส่เนยนะคะพี่พา เอ่อใส่เนยนะคะเป็น พอได้อย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะพี่พาก็ จะมีน้ำเกรวี่มาราดนะคะเพราะน้องชอบน้ำเกรวี่มากๆเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนน้ำเกรวี่นี่คือน้ำเกรวี่นะคะพี่พาทำเองนะคะ แล้วพี่พาก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะเวลาพี่พา เวลาเรา ราดลงไปนะคะ ราดลงไปตรงเนื้อ ก็จะไปอุ้มเนื้อเอาไว้ไม่ให้เนื้อแห้งนะคะ ราดลงไปตรง potato นะคะ ใครที่เคยรับประทานแล้วจะรู้น้ำเกรวี่เนี่ยจะทำให้อาหาร อาหารปลันๆอาหารที่ไม่มีรสชาตินะคะมีรสชาติขึ้นมานะคะ ลูกๆจะติดใจฝีมือในการทำน้ำเกรวี่ของพี่พานะคะไม่ใช่คุยไม่ใช่คุยแล้วก็จะมีเอาไว้ให้น้องเอ่อเติมได้ เพราะว่าน้องนิกกี้เนี่ยจะใส่น้ำเกรวี่เยอะ โอเคนะคะทุกคน เป็นไงคะอาหารจานนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พี่พาก็ ทำแล้วก็มาแบ่งปัน ความรู้ให้เพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์พี่พาด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะต้องถอยออกมา ต้องถอยออกมาขนาดนี้เลยเหรอคะ พี่พาก็ว่าจะไปเดินออกกำลังกายสักนิดนะคะเมื่อกี้นี้ก็เลยไม่ได้ออกไปนะคะร้อนมากไปไม่ไหวค่ะโอเคค่ะ สวัสดีนะคะ